岸に。
ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาโชว์ทุกคนนะครับว่าการทำ Australian Police Check online เนี่ยมันทำอะไรยังไงมั่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยของ Australian Police Check เนี่ย Australian Police Check สามารถทำเป็นออฟไลน์ก็ได้ทำออนไลน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อทำออฟไลน์เนี่ยมันจะช้านิดนึง เพราะว่าถ้าเผื่อทำออฟไลน์เนี่ยมันต้องมีการเซ็นเขาเรียกว่าอะไรนะเซ็น application form แล้วก็ต้องส่ง application form ไปที่ไปที่ A ไปที่ Australian Federal Police ซึ่งอยู่ที่แคนเบราอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างบางคนอาจจะอยู่ไกลอยู่ที่เพิร์ธอยู่ที่ควีนสแลนด์บริสเบนอะไรอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะเป็นการช้าถูกป่ะแต่ว่าถ้าเผื่อเราสามารถทำออนไลน์ได้เนี่ยมันก็จะเป็นการเร็วแล้วก็เป็นการแบบว่า speed up process บ้างเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้มันก็มีวีซ่าหลาย subclass ที่จะต้องทำ police check นะครับเนาะก็เราโพสต์ลิงก์ไปให้แล้วนะครับของการทำ Australian Police Check ก็ให้คลิกตามลิงก์ที่ที่เราบอกไปในใน Facebook เลยนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอหน้าตาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหน้าแรกปุ๊บให้กดตรงเนี่ยครับว่าโอเคเนี่ยเราแบบว่า read แล้วก็ understand หมดแล้วอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่า understand หมดแล้วกัน แล้วก็โอเคเดี๋ยวเรา start new application นะครับ พอ start new application ปุ๊บเนี่ยก็คือการทำ police check เนี่ยเราต้องมีการโชว์ว่าเรามี ไอ ดี แบบว่าครบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย points อะไรประมาณนี้สมมุติว่าเรามีพาสปอร์ตของพาสปอร์ตไทยนะครับ โอเคพาสปอร์ตไทยคลิก มีคนบอกว่าให้ทำ tax return no เราไม่ทำนะครับ <laughs> เราทำเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับ immigration นะครับ ก็โอเค สมมุติว่าเราคลิกว่าเรามีพาสปอร์ต สมมติว่าเป็นพาสปอร์ตไทยใช่ไหมหรือว่าถ้าเผื่อบางคนที่ทำ partner visa แล้วก็ตัวสปอนเซอร์เป็นเป็น Australian citizen ก็สามารถกด Australian passport ได้นะครับ มันก็จะมี เจ็ดสิบ point เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่ามีกี่ point อ่าโอเคเราหันมาละ ตรงนี้นะครับจะบอกว่ามีกี่ point เนาะโอเค แล้วสมมุติว่าบางคนมี driver license เรากดตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะได้อีก สี่สิบ point สี่สิบ point อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับเนาะได้ สี่สิบ point แล้ว สมมุติว่าบางคนไม่มี driver license ถ้าเผื่อไม่มี driver license ไม่เป็นไรนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะมี Medicare Medicare นี่ได้ ยี่สิบห้า point เราก็สามารถกด Medicare ได้ Medicare ได้ ยี่สิบห้า point นะครับ แล้วก็หรือบางคนมีบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตร credit card ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ ยี่สิบห้า point หรือบางคนมีใบแต่งงานใบทะเบียนสมรสของประเทศออสเตรเลียก็ได้ ยี่สิบห้า point หรือว่า bank statement bank statement ต้องมีที่อยู่นะครับ แล้วก็ที่อยู่เนี่ยต้องห้ามต่ำกว่า สิบสอง เดือนก็ได้อีก ยี่สิบห้า point โอเคเนาะนะโอเค ยี่สิบห้า point แต่คือทางนี้และทางนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราเลือกแล้วเนาะสมมติว่าเราเลือกแล้ว แล้วก็ online application form เนี่ยเขาจะทำการรวมให้เราเองนะครับว่าเรามีทั้งหมดกี่ point แล้วก็การทำ Australian Police Check เนี่ยเราจะต้องได้ หนึ่งร้อย points นะครับเนาะอันนี้เป็นหน้าที่สองนะครับ พอหน้าที่ สอง ปุ๊บ เราก็ต้อง make sure ว่าเราสแกนเอกสารพวกนี้ทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยเนาะเราก็คลิกโอเคว่าเนี่ยเรามีเอกสารพวกนี้แล้วนะ อะไรประมาณนี้นั่นนี่โน่น เสร็จแล้วเราก็คลิก next นะครับ next เนี่ยเป็นหน้าที่ สาม หน้าที่สามเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญ สมมุติว่าเราใส่ชื่อเราเข้าไปเนาะโอเค อุ๊บเผ่าเพงโอเค แล้วมันก็จะขึ้นว่าโอเคเนี่ย you นามสกุล you สะกดแบบนี้ใช่ไหม เราก็บอกว่า yes โอเค เราคลิก yes เนาะแล้วเราใส่ชื่อเล่นนะ John โอเค J O H N อ่าโอเคก็มันก็จะถามว่าสะกดแบบนี้ไหมอะไรประมาณนี้เพราะเพราะว่าเราเคยมีลูกค้าบางคนแบบว่าลืมคลิก yes หรือคลิก no แล้วมันคลิกต่อไปอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือ you ต้องคลิกนะ ว่า you สะกดชื่อแบบนี้ถูกอะไรประมาณนี้หรือบางคนมี middle name อาจจะเป็น John Michael อ่ะสมมติเฉยๆนะ <laughs> Michael โอเคเนาะแล้ววันเกิดอ่ะเอาเป็นวันเกิดวันที่หนึ่งแล้วกัน วันที่หนึ่งเดือน January แล้วก็ สองพันหกสิบห้า หรือว่า สองพันแปดสิบห้า สองพันแปดสิบห้า สิ แป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนล่ะ สองพันแปดสิบห้า หนึ่งเก้าแปดห้า โอเค นี่คือวันเกิด แล้วก็ใส่อีเมล address ไป อีเมลอาจจะเป็น john at jmigration team tea com au อันนี้สมมุตินะครับ <laughs> โอเคนะ แล้วก็ใส่เข้าไป confirm อีก แล้วอ่าแล้วที่สำคัญคือ Purpose นะครับก็คือจุดประสงค์ในการที่จะขอทำ Australian Police Check เนี่ยเราต้องเลือกเอาหมายเลข สามสิบสาม นะครับ แต่เนี่ยมันพอ uh, purpose uh, purpose type เนี่ยมันจะมี สอง อันให้เลือกก็คือ working in A C T ไม่ใช่เนาะเราเราต้องเอาเป็น Commonwealth Employment หรือว่า purpose เนาะคลิกตัวเนี้ยแล้ว purpose check เนี่ยให้คลิกหมายเลข สามสิบสาม นะครับ มันจะขึ้นมาเนาะให้คลิกหมายเลข สามสิบสาม ตรงนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วก็คลิก next อู้ Michael โอเค เห็นไหม given name เราเราเรามีชื่อกลางว่าเป็น <laughs> Michael เราต้องแบบว่าติ๊กด้วยนะว่า yes หรือ no ว่าสะกดถูกหรือเปล่า โอเคเนาะเราคลิกละ เสร็จแล้วก็กด next อย่าลืมนะครับว่า Australian Police Check เนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะทำแค่ name check เฉยๆนะครับ ไม่มีการทำ fingerprint นะครับ ไม่เหมือน police check ของเมืองไทยนะครับเนาะ แล้วตัวตัวนี้แหละที่หลายๆคนพอมาเจอหน้าที่ สี่เนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงต่อ ก็คือด้วยความที่ว่าการทำ online application form เนี่ยมันต้องมีการเซ็นชื่อด้วย แต่เราจะเซ็นได้ไงล่ะ ดังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากรอกมาเมื่อกี้ทางระบบของ Australian Federal Police เนี่ยเขาก็จะมีการ compile แล้วก็มีการ generate form เอ่อเป็น generate เป็น พี ดี เอฟ file ให้ เราก็ให้กดตรงนี้นะครับเนี่ย click here to download เนาะ click here to download your consent form แล้วก็คลิก มันก็จะ generate มาเป็น พี ดี เอฟ นะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมว่าอ่ามันก็จะเป็นบอกว่า name check only นะ นามสกุลเผ่าเพลงนะ ชื่อจอห์นนะ แล้วก็ first name ก็ Michael นะ แล้วก็วันเกิดก็ first January หนึ่งเก้าแปดห้า นะ แล้วก็เราก็ต้องเซ็นนะครับเราคือเราต้องปริ้นออกมาเซ็นใส่วันที่ปุ๊บ แล้วก็สแกนกลับเข้าไป พอสแกนกลับเข้าไปปุ๊บ สมมุติเฉยๆนะว่าเราสแกนแล้วเป็น พี ดี เอฟ file สมมุติอาจจะเราเซฟแล้วกันเซฟของเราเยอะอยู่นะ ไฟล์เยอะมากโทษทีนะครับ โอเคอะ hurry up computer สมมุตินะอาว่าเอาเข้า temporary file แล้วกันเนาะ สมมุติว่าเอาเข้าตรงนี้นะครับ เป็น พี ดี เอฟ file เซ็นเสร็จเรียบร้อย สแกนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็พอสแกนเสร็จปุ๊บ เราต้องกลับเข้ามาแล้วก็เราต้องดาวน์โหลดมันเอ้ยอัปโหลดมันขึ้นไปใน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 ระบบนะครับ อยู่ไหนล่ะ Oops โอเค ไฟล์ตัวนี้ โทษทีนะมีรูปลูกสาวด้วย โอเค นะครับ แล้วก็พอเราอัปโหลดไฟล์เข้าไปปุ๊บ เราก็ต้องคลิกคลิกอัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลด อ่า เสร็จแล้ว แล้วเราก็คลิกเนี่ยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเซ็นแล้วเรียบร้อย แล้วก็ match detail ก็คือว่าเป็น name check only แล้วก็นามสกุลเผ่าเพลง แล้วก็ชื่อจอห์นชื่อไมเคิลโอเค แล้วก็กด next เสร็จแล้วเนี่ย อย่างที่เราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราอะไรนะ เราเอ่อเราบอกว่าเราจะ submit Australian driver license submit เอ่อ passport submit Medicare card เราก็ต้องกดนะครับ เราก็ต้องอัปโหลดทั้ง สาม ไฟล์เข้าไปอะอัปโหลด สมมุติว่าอัปโหลดตัวนี้เนาะ แล้วก็ โอเค สมมติว่าอัปโหลดครบละ แล้วก็เราเรากดว่าเออเออเนี่ยเราแบบว่าครบหนึ่งอ๋อไม่ได้สิ มันมีสามไฟล์ เราต้องอัปโหลดให้ครบสามไฟล์ หาอันใหม่แล้วกันจะได้แบบว่าไม่ต้องเห็นรูป โอเค สมมุตินะครับอ่าว่าไฟล์ที่สอง แล้วก็ไฟล์อันที่สามโอเค ก็จะเห็นนะครับว่าเราคือเราต้องอัปโหลดไฟล์เข้าไปสาม สามไฟล์เนาะ เพราะว่ามันจะได้มันจะได้ครบนะครับว่าเนี่ยเราบอกว่าเราจะอัปโหลด Australian Driver License Foreign Passport แล้วก็ Medicare Card เสร็จแล้วปุ๊บ เราคลิกตรงนี้นะครับ ได้ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อเราคลิกอัปโหลดไฟล์ก่อน โอเค อ่า โอเค ได้แล้วเนาะ ก็ได้แล้ว สาม ไฟล์นะครับเนี่ย ที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็คลิกว่าโอเคเนี่ย เราได้อัปโหลดพวก ไอ ดี ต่างๆนะ ซึ่งก็มี Australian Driver License แล้วก็ Foreign Passport แล้วก็ Medicare Card อัปโหลดเข้าไป สาม ไฟล์ แล้วก็คลิกว่าเออเนี่ย เราได้อัปโหลดแล้ว หนึ่งร้อย point นะ เสร็จแล้วเราก็คลิก next นะครับ แล้วก็เนี่ย นอกนั้นก็ใส่ว่าเออเนี่ยเกิดที่ไหน สมมติว่าเราเกิดที่ประเทศไทย ไม่สมมุติเราเกิดจริงๆ โอเค daytime contact number ก็โอเค ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่านี้เป็นเบอร์โทร Australian Driver License สมมติว่าอันนี้คือ Australian Driver License แล้วก็ที่รัฐ New South Wales แล้วก็ นี่แหละครับสสำหรับคนไหนที่มีการเปลี่ยนชื่อต้องบอก ต้องต้องคลิก yes ด้วยเนาะมันมันจะถามว่าเราเคยเปลี่ยนชื่ออะไรยังไงที่ไหนไหมอะไรประมาณเนี้ยอย่างของเราเราไม่เคยเปลี่ยนชื่อเราก็คลิก no เสร็จแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียออสเตรเลียไหมเราก็บอกว่าโอเคตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ที่อยู่ก็หนึ่งสองสาม เอ บี ซี Street นะครับ แล้วก็อยู่ที่วูลองกอง ที่ New South Wales Postcode สองห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็เขาถามว่า uh, address start date หมายความว่าวันที่เราย้ายเข้าไปอยู่ เลขที่ uh, address นี้นะครับ เพราะว่าคือ ทางทาง Australian ทาง Australian Police เนี่ยเขาต้องการที่อยู่ สิบ ให้ครบ สิบ ปีนะครับ เพื่อความง่ายเนาะเราก็เอาบอกว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว อันนี้สมมุติเฉยๆนะ ว่าเรามาตั้งแต่ first July สิบ ปีก็ สองพันเจ็ด แล้วกัน สองพันเจ็ด อยู่ไหนอะ สองพันเจ็ด เนาะโอเคนะครับนะ แล้วก็ จะสังเกตไหมพอเราใส่ไป สองพันเจ็ด เนี่ย ฟอร์มข้างล่างมันจะเปลี่ยน แต่ว่าถ้าเผื่อเราแบบว่าอยู่มาแบบว่าไม่ถึง สิบ ปีอะไรประมาณนี้สมมติว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ สองพันสิบสอง เนี่ย ฟอร์มข้างล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับ คือ มันเพราะว่าเราแบบว่าอยู่ไม่ถึง สิบ ปีเราก็ต้องใส่ที่อยู่ที่เราเคยอยู่มาหลาย ๆ ที่ด้วยอะไรประมาณนี้คือทั้งนี้และทั้งนั้นคือมันต้องแบบว่าให้ได้ครบ สิบ ปี แต่เราเอาเป็นว่าเราขี้เกียจแล้วกันเนาะเราเอาเป็น สองพันเจ็ด โอเคใส่ไปแล้วนะ อือฮึ โอเค เห็นไหมฟอร์มข้างล่างมันก็จะหายไป แล้วจะให้ส่งใบ police check มาที่ไหนอ่าถ้าเผื่อให้ส่งมาที่เดียวกันก็คลิกมาที่เดียวกัน หรือว่าบางทีลูกค้าของของเราเราก็แบบว่าให้ส่งมา มาที่ พี โอ Box ของ J Migration Team อะไรประมาณนี้ก็มี เอาเป็นว่าเราให้ส่งมา ที่อยู่ที่เดียวกันแล้วกัน โอเค next แค่นี้เสร็จละเป็น online application form นะครับเนาะ แล้วก็โอเคเราก็ติ๊กว่าโอเคเนี่ยชื่อและวันเดือนปีเกิดถูกต้อง เราได้เซ็นฟอร์มแล้ว แล้วก็เราได้ อัปโหลดไอ้ไฟล์สามไฟล์เข้าไป ซึ่งก็มี Australian Driver License แล้วก็มี Passport และ Medicare คลิก next นะครับ แล้วก็ติ๊กโอเคเนี่ยว่าเราเข้าใจ blah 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 คลิก next แล้วก็จ่ายเงิน สี่สิบสอง ดอลจบนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ การทำ Australian Police Check ก็ลองไปทำดูแล้วกันเผื่อสำหรับลูกค้าของ J Migration Team คนไหนมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ย ติดต่อมาหลังไมค์แล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ